สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เวลาของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับซึ่งทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่เราออกอากาศทางช่อง cmruchannel ครับซึ่งเป็นโทรทัศน์เคเบิลทีวีภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รวมทั้งช่อง VTV Channel นำเสนอข่าวสารกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันครับ ซึ่งในสัปดาห์นี้เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จัดกิจกรรมวันครูเนื่องในวันครูแห่งชาติ 2558 ขึ้นครับ ที่ศาลาล่มโพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดร.ประพันธ์ธรรมชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ท่านก็ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในงานวันครูประจำปีการศึกษา 2557 ซึ่งภายในงานครับมีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแด่บูรพาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วพิธีการสวดคำฉันระลึกพระคุณครูบาอาจารย์ด้วยทำนองสรพัญญะพิธีมอบรางวัลการประกวดการจัดทำการ์ดสดุดีพระคุณครูและมอบช่อดอกไม้ร่วมแสดงความยินดีให้กับอาจารย์ประจำโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่ได้รับสดุดีรางวัลครูดีเด่นประเทศไทยโดยมีอดีตผู้บริหารของคณะครุศาสตร์อาจารย์อาวุโสคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ร่วมงานเป็นจำนวนมากครับซึ่งคำขวัญวันครูประจำปี 2558 ก็คือเกียรติครูยิ่งใหญ่น้อมใจบูชาเลิศล้ำคุณค่าศรัทธาพระคุณครับซึ่งเป็นผลงานของเด็กหญิงอนุสราชื่นบานจากจังหวัดอ่างทองเป็นผู้ชนะเลิศการประกวดคำขวัญประจำปี 2558 ครับ
อภิวัฒนา
คณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ร่วม กับข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าครับร่วมประกอบพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุกัญญาคำนวณสกุณีรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นำคณะผู้บริหารร่วมงาน วันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชที่จังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้นโดยมีนายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำคณะเจ้านายฝ่ายเหนือข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราชประจำปี 2558 ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาและเมื่อวันที่ 17 มกราคม ปี 2376 ครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงค้นพบหลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ปรากฏเป็นหลักฐานสำคัญว่าประเทศไทยได้มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามมาแต่โบราณกาล คณะรัฐมนตรีจึงมีมติกำหนดให้วันที่ 17 กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เลื่องลือไปทั่วปฐพี ดังจะเห็นได้จากการกระทำยุทธหัตถีกับขุนสามชนเจ้าเมืองชอด ตลอดรัชสมัยของพระองค์ ทรงมีพระเมตตาเอาพระทัยใจใส่ในสารทุกข์สุขดิบของประชาชน ทรงยกเลิกจังกอบ ทรงให้กรรมสิทธิ์ที่ดินทำกินกับประชาชน ไปดูกันที่กิจกรรมวันเด็กของสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กันครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นำโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงของมหาวิทยาลัย ร่วมกับชุมชนพัฒนาบ้านกูเต้าจัดกิจกรรมวันเด็กให้กับเด็กๆในท้องถิ่นกันครับ
นี้ได้เลย2 2 2 3
ที่วัดกู่เต้า ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ นักศึกษาทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ FM 88.5 นำของขวัญและอุปกรณ์การเรียนไปมอบให้กับคณะกรรมการชุมชนพัฒนาบ้านกู่เต้า เพื่อสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2558 โดยมีคุณยงยุทธจันทกูล ประธานชุมชนพัฒนาบ้านกู่เต้า และคณะกรรมการชุมชนวัดกู่เต้าเป็นผู้รับมอบ ซึ่งภายในงานครับมีกิจกรรมตอบปัญหาชิงทุนการศึกษา การแสดงความสามารถพิเศษของเด็ก และการเล่นเกมเพื่อชิงของรางวัลจากผู้สนับสนุนมากมาย ซึ่งก็สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับเด็กๆ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก
อบเลยอันนี้คุณพ่อนะฮะ
ส่วนทางด้านเทศบาลนครเชียงใหม่ครับนำโดยนาย
เดี๋ยวขอเชิญ ท่าน
ณัฐชูเดช
ค่ะเดี๋ยวเก่งมาก
ครับ
วิริยะดิลกธรรม
ค่ะคุณพ่อคุณแม่ยิ้มด้วยนะคะสีม่วงสีม่วงสีม่วงใครไม่มีรับขนมเลยนะคะใครไม่มีรับขนมเลยนะคะ
รองนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ และสมาชิกเทศบาลนครเชียงใหม่ ก็ได้ร่วมมอบอุปกรณ์
8501
02 เลขต่อไป
การเรียนและของรางวัลในนามของทางเทศบาลนครเชียงใหม่อีกด้วยครับ
85012 ลูกไม่มีเอาขนมไปให้น้องไป
และในช่วงท้ายมีการแจกรางวัลใหญ่ก็คือรถจักรยาน
ไม่มีใช่ไหมไม่มีลงไปเลยครับ
802 ค่ะ
ซึ่งครอบครัวที่ได้รับรางวัลในปีนี้
ไม่มี
เราจะหาผู้ชิงแล้วนะคะผู้ชนะเลิศแล้วนะคะพร้อมแล้ว
ประพฤติปฏิบัติคุณความดีโดยการเก็บเก้าอี้
มิวสิกค่ะ
ซึ่งตรงกับ
เลยนะครับ
คำขวัญวันเด็ก
แล้วก็
ปี
มอบนะฮะแล้ว
2558 ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
นะครับ
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับ
สทเบิ้มบอกว่าต้องแข็งแรง
ก็ได้มอบคำขวัญเนื่องในวันเด็กแห่ง
โชว์ยกจักรยาน
B2
ชาติ ประจำปี 2558 ก็คือความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตครับ
มีลูก 2คน
บีบีไซ
บีบีไซ
อ๋อชื่อน้องบีบีไซ
บีบีไซใช่ไหมครับ ใครใช้ลูกไปเก็บเก้าอี้ไหมเนี่ย
ส่วนนักศึกษาชมรมเชียร์ลีดเดอร์ของคณะต่างๆ ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ จัดกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ CMU Cheerleader for Friendship ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดติดต่อกันเป็นครั้งที่ 2 ครับ ที่ศาลาล่มโพมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นักศึกษาเชียร์ลีดเดอร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จาก 5 คณะและ 1 วิทยาลัยได้แก่คณะครุศาสตร์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะวิทยาการจัดการคณะเทคโนโลยีการเกษตรและวิทยาลัยนานาชาติซึ่งเป็นเชียร์ลีดเดอร์รวมทั้งหมดกว่า 90 คนจัดกิจกรรมแลกลีด CMU Cheerleader for Friendship ซึ่งจัดขึ้นในปีนี้เป็นครั้งที่ 2 ครับวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมนี้ก็เพื่อความสัมพันธ์ระหว่างเชียร์ลีดเดอร์ของทุกคณะของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นการเปิดโอกาสให้เชียร์ลีดเดอร์ทุกคณะได้แสดงออกถึงศักยภาพความสามารถความสามัคคีอีกทั้งเพื่อพัฒนาตนสู่ความสามารถของตนเองก่อนการแข่งขันกีฬาลูกพระพิฆเนศเกมซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาสังคมออนไลน์และก็สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับน้องนักศึกษา คณะครุศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับที่หารายได้ระหว่างเรียนโดยการตำน้ำพริกแล้วก็ขายข้าวเหนียวหมูปิ้งคุณวรัตน์นันตาผู้สื่อข่าวของเรามีรายงานครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการพิเศษนะคะ เรามาอยู่กันที่ร้านหมูย่างน้ำพริกข่าปอปอนะคะ ซึ่งเป็นที่โด่งดังในจังหวัดเชียงใหม่อย่างมาก เป็นที่รู้จักอย่างมากค่ะ เพราะว่ามีแม่ค้าที่สวยและมีอาหารรสชาติที่แซ่บมากค่ะ จะแซ่บขนาดไหนลองไปชมกันดูเลยค่ะ
น้องปิงปองนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ขายหมูย่างน้ำพริกข่าส่งตัวเองเรียน นางสาวอรวีสิงห์แดง หรือน้องปิงปอง นักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เจ้าของร้าน หมูย่างน้ำพริกข่าปอปอ ที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เธอเคยขายหมูย่างน้ำพริกข่าที่ร้านจอจริงจอง แต่ปัจจุบันทางร้านได้ปิดตัวลง เธอจึงหันมาเปิดร้านเอง ชื่อร้านว่าหมูย่างน้ำพริกข่าปอปอ ซึ่งเธอเปิดร้านมาได้ 4 เดือนแล้ว โดยมาขอเช่าสถานที่ที่หน้าร้านล้างรถเดือนละ 2,000 บาท ทำตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกา เพื่อขายให้กับลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมา
นี้ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้ก็มีร้านอาหารของตัวเองชื่อจอจิงจองค่ะ ก็เป็นเมนูประจำร้านเลยค่ะ แล้วก็ขายจานละ150แต่ตอนนี้เรามาเปิดขายเองก็จานละ60 บาทค่ะ
ส่วนอาหารนั้นจัดเป็นเซตๆคือหมูย่างน้ำพริกข่า ผัก และข้าวเหนียว 1 ห่อ ราคาชุดละ 60 บาท วันหนึ่งขายได้ราว 20 ชุด แต่จะมีจัดส่งทางไลน์เยอะหน่อยประมาณวันละ 50-60 ชุดเลยทีเดียว แต่สถานที่จัดส่งต้องไม่ไกลมากนัก ซึ่งคิดกำไรแล้ววันหนึ่งจะได้ประมาณ 1,500-2,000 บาท
คือทำอาชีพหลาย ๆ อย่างมาแล้ว แล้วก็ได้ลองถูกลองผิดมาแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า อาชีพนี้เป็นอาชีพที่สุจริตแล้วก็ สามารถทำกำไรได้วันต่อวันก็คือเป็นอาชีพที่เป็นนายตัวเองอะไรอย่างนี้ค่ะหารายได้เสริม
เธอยังยอมรับอีกว่า ตอนที่ยังไม่เป็นข่าวดัง เธอขายไม่ค่อยดีเท่าที่ควร น้องปิงปองกล่าวอีกว่า เธอไม่รู้สึกอายกับอาชีพแม่ค้าริมถนนเลย เพราะเป็นอาชีพที่สุจริต ส่วนสูตรหมูย่างเป็นสูตรของคุณแม่
ก็คือคุณแม่สอนมาตั้งแต่สมัยเป็นประถมอะค่ะก็เวลาอย่างสมมติว่ามาเรียนที่เชียงใหม่กลับบ้านก็จะให้แม่ทำเป็นเมนูพิเศษเลยก็ได้ความรู้มาจากแม่ค่ะ
น้องปิงปองยังกล่าวอีกว่า เธอจะขายหมูย่างไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้เรียนปี 4 แล้ว จะต้องไปฝึกงานเป็นคุณครูฝึกสอน ตอนนี้กำลังหาโรงเรียนใกล้ๆ เพื่อสะดวกในการขายหมูย่างด้วย
แต่ตอนนี้ก็มาเปิดเองหลังจากมีข่าวก็เริ่มขายดีบางทีก็หมดเร็วค่ะ
เวลาเราขายเราขายไม่หมดหรือว่าขายไม่ดีท้อไหม
ท้อค่ะแต่คิดว่ายังไงก็ต้องขายให้หมดค่ะจะยังไงก็ได้ทุกวิถีทางขายให้หมดอยู่แล้ว ค่ะก็เหนื่อยก็ท้อเหมือนกันตอนนี้ก็ดีแล้วค่ะมีกำลังใจเยอะก็ขอฝากถึงเพื่อนๆน้องๆนะคะก็ไม่ต้องอายนะคะถ้าคิดว่าอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองหรือว่า ไม่ต้องรับจ้างใครหรืออยากจะสร้างสรรค์ของผลงานก็แล้วแต่เลยค่ะขอเชิญให้ทำอย่างสุดความสามารถแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีคนเห็นเองค่ะ
ค่ะนี่คือนักศึกษาตัวอย่างที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ ถ้าใครผ่านหลังมอนะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนกันได้ ธนพลบุราณเดชถ่ายภาพ วรณัฐนันตารายงาน
คุณผู้ชมครับไปปิดท้ายข่าวราชภัฏเชียงใหม่กันในวันนี้กับความสัมพันธ์ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับสถาบันอุดมศึกษาในสาธารณรัฐประชาชนจีนครับซึ่งในครั้งนี้ก็ได้เข้าเยี่ยมพบปะหารือกับผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ในความร่วมมือที่จะมีขึ้นในอนาคตครับ ที่ห้องรับรองชั้น 2 อาคารสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธรรมกิจธรรมโมรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่พร้อมคณะผู้บริหารให้การต้อนรับคณะผู้บริหารจากหลานหนิง Normal University จากสาธารณรัฐประชาชนจีนครับในการเดินทางมาร่วมปรึกษาหารือถึงแนวความร่วมมือทางวิชาการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่จะมีขึ้นในอนาคตครับซึ่งทั้งสองมหาวิทยาลัยได้แลกเปลี่ยนทัศนคติและความร่วมมือที่มีต่อกันทั้งความร่วมมือทางวิชาการการส่งอาจารย์ไปดูงานยังมหาวิทยาลัยหนานหนิงและส่งนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่และที่หนานหนิงมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมด้วยกันครับผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของทันข่าวราชภัฏเชียงใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมวันนี้ผมและก็ทีมงานทุกคนจากลากันไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ